สวัสดีครับก็มาพบกันอีกครั้งนะครับสำหรับช่อง พระลุงจ่าราคาเบาๆนะครับ สำหรับ EP นี้เป็น EP ที่ 23 แล้วนะครับกับ 023 นะครับ EP ที่ 23 แล้วนะครับ สนใจนะครับพระลุงจ่าราคาเบาๆนะครับพระวังหน้านะครับ200 บาททุกองค์นะครับ200 บาททุกองค์นะครับสนใจก็ ทักเข้ามานะครับช่องทางการติดต่อก็เบอร์โทรเบอร์ไลน์เบอร์เดียวนะครับ 0897043388 0897043388 นะครับ สนใจก็ ทักมาได้นะครับ จะเป็นแถวนะครับแถวที่ 1 องค์ที่เท่าไหร่ก็ ปิดมาเลยนะครับ สำหรับวันนี้นะครับ ก็จะมี พระ ให้ท่านได้ เข้า ได้ชมได้บูชานะครับก็จะมีประดับพลอยนะฮะแล้วก็เหล็กไหลบ้างเนื้อหอมนะครับ เรืองแสงนะครับแล้วก็มีสมเด็จเก่าๆ ให้ท่านได้ เช่าบูชากันนะครับ ไปพบกับองค์แรกเลยนะครับ เป็นสมเด็จอยู่ใน กรอบกันน้ำนะครับ สมเด็จนั่งอยู่บนฐานที่มีทรงครุฑนะครับ เก่าๆเลยนะครับ ปิดทองด้วยนะครับ อัดกรอบพลาสติกนะครับพร้อมขึ้นคอเลยนะครับ พร้อมเก็บไว้บูชาเลยนะครับสำหรับสมเด็จองค์นี้นะครับ แถวที่1องค์ที่1นะครับ แถวที่1องค์ที่1ต่อไปนะครับพบกับแถวที่1องค์ที่2นะครับ แถวที่1องค์ที่2นะครับเป็นสมเด็จอยู่ในกรอบพลาสติกเหมือนกันนะครับ พลาสติกกันน้ำนะครับ ลงรักปิดทองนะครับแหวกม่านนะครับแหวกม่านนะครับ แถวที่1องค์ที่2นะครับ ลงรักปิดทองนะครับ ต่อไปแถวที่1องค์ที่3นะครับ เป็น ระฆังนะครับเป็นระฆังนะครับสมเด็จ ระฆังนูนสวยนะครับ เก่าๆนะครับ แถวที่1องค์ที่3นะครับ เป็นสมเด็จ เป็นรูประฆังนะครับรูประฆังนะครับสมเด็จนั่งอยู่บนระฆังนะครับนั่งอยู่ที่ระฆังเลยนะครับ แถวที่1องค์ที่3นะครับ ต่อไปแถวที่1องค์ที่4นะครับ องค์นี้แม่เหล็กดูดนะแม่เหล็กดูดติดนะครับเป็นสมเด็จ ที่มี หน้าตานะครับชัดเจนนะครับหน้าตาชัดเจนสีเขียวนะครับ สมเด็จ นะครับ เนื้อเก่าๆนะครับแม่เหล็กดูดติดนะครับองค์นี้นะครับ แม่เหล็กดูดติดนะครับ แถวที่3องค์แถวที่1องค์ที่4นะครับแถวที่1องค์ที่4นะครับแม่เหล็กดูดติดนะครับ ดูนะครับ หน้าตาคมชัดนะครับ ต่อไปแถวที่1องค์ที่5นะครับเช่นเดียวกันนะครับ แม่เหล็กดูดติดเช่นเดียวกันนะครับแถวที่1องค์ที่5เป็นสมเด็จสีเขียวนะครับ องค์นี้ก็หน้าตาชัดเจนเหมือนกันนะครับ สนใจก็ปิดเข้ามาได้นะครับแถวที่1องค์ที่5นะครับ สำหรับสมเด็จนะครับ ทุกองค์200 บาทนะครับ200 บาททุกองค์นะครับ200 บาททุกองค์ จัดส่งให้ฟรีนะครับจัดส่งฟรีนะครับ เนื้อเก่าๆเลย นะครับ แถวที่1องค์ที่5นะครับ ต่อไปแถวที่2องค์ที่1นะครับ เป็นสมเด็จสายรุ้งนะครับมีหมุดอยู่กลางนะครับ หน้าตาคมชัดนะครับ แถวที่2องค์ที่1นะครับแถวที่2องค์ที่1นะครับ มีหมุดนะครับ ด้านหลังสวยงามนะครับด้านหลังสวยงามนะครับ แถวที่2องค์ที่1นะครับ เขียนว่าขัวโต2411นะฮะ2411ชัดเจนนะครับขัวโต2411นะครับ ด้านหน้ามีหมุดนะครับ ด้านหลัง ขัวโต2411นะครับ แถวที่2องค์ที่1ต่อไปแถวที่2องค์ที่2นะครับ ลืมบอกท่านไปนะครับแถวที่2นี่แม่เหล็กดูดติดทุกองค์นะครับแถวที่2นี่แม่เหล็กดูดติดทุกองค์นะครับ แถวที่2องค์ที่2นะครับเป็นสีเขียวนะครับ มีหมุด ที่ หน้าอกนะครับมีหมุดที่หน้าอกด้านหลังก็จะเป็น พระบาทนะครับ พุทธคุณสูงข้างจริงครับ สำหรับ พุทธคุณแรงนะครับองค์นี้นะครับ แถวที่2องค์ที่2นะครับ สมเด็จนะครับ ฝังหมุดแม่เหล็กดูดติดนะครับ ด้านหลังเป็นพระบาทนะครับพระบาท แถวที่2องค์ที่2นะครับต่อไปแถวที่2องค์ที่3นะครับแม่เหล็กดูดติดเช่นเดียวกันนะครับ แม่เหล็กดูดติดนะครับ ด้านหน้านะครับ ออกโทนสีเหลืองหน่อยๆนะครับสวยงามครับมีหมุดนะครับแถวที่2องค์ที่3นะครับ หลังก็เป็นพระบาทเช่นเดียวกันนะครับแถวที่2องค์ที่3ต่อไปแถวที่2องค์ที่4นะครับ แม่เหล็กดูดติดเช่นเดียวกันนะครับแม่เหล็กดูดติดเช่นเดียวกันนะครับ นะครับ องค์นี้หมุดอยู่ตรงพระหัตถ์นะครับ หมุดอยู่ตรงพระหัตถ์ นะครับสมเด็จนะครับ แถวที่2องค์ที่4นะครับสีเขียวเช่นเดียวกันนะครับ หลังพระบาทนะครับ ต่อไป แถวที่2องค์ที่5นะครับแถวที่2องค์ที่5ก็ นะครับ เป็นสมเด็จนะครับ ไม่ได้ดูดติดนะครับเป็นสมเด็จสวยๆนะครับ องค์นี้หมุดก็จะอยู่ที่หน้าอกเช่นเดียวกันนะครับ หลังพระบาทนะครับสีเขียวนะครับ มีสีเขียวมา3องค์ด้วยกันนะครับ สนใจจะปิดขึ้นมาได้นะครับทุกองค์200 บาทนะครับสำหรับสมเด็จ วังหน้านะครับราคาเบาๆนะครับ พระลุงจ่าราคาเบาๆนะครับช่องทางการติดต่อก็ เบอร์โทรเบอร์เดียวกันนะครับ เบอร์โทรเบอร์ไลน์เบอร์เดียวกันนะครับ 0897043388 ต่อไปพบกับแถวที่3องค์ที่1นะครับ เป็นสมเด็จ กริ่งที่สวยอีกแบบหนึ่งนะครับ กิ่งดังดีจังเลยครับ นะครับ เป็นสมเด็จเกศทะลุซุ้มนะครับ มีกลิ่งนะครับมีกลิ่ง นะครับเนื้อได้สวยเลยนะครับ หลังอมนิดนึงนะครับเพราะว่ามีกลิ่งนะครับ แถวที่3องค์ที่1นะครับสมเด็จเกศทะลุซุ้ม มีกลิ่งนะครับ ต่อไปแถวที่3องค์ที่2ก็แม่เหล็กดูดติดเหมือนกันนะครับ เป็นสมเด็จกลิ่งเช่นเดียวกันนะครับ นะครับเกศทะลุซุ้มนะครับ ด้านหลังนะครับ นูนๆนิดนึงนะครับเพราะมีกลิ่งนะครับ แถวที่3องค์ที่2นะครับ ต่อไปแถวที่3องค์ที่3นะครับก็สมเด็จมีกริ่งเช่นเดียวกันนะครับ แม่เหล็กดูดติดนะครับแถวที่3นี่แม่เหล็กดูดติดเช่นเดียวกันนะครับ แถวที่3องค์ที่3นะครับ ชอบสะสมสมเด็จนะครับสมเด็จ องค์นี้ แถวที่3มีกริ่งทั้ง5องค์นะครับแถวที่3นะครับสมเด็จมีกริ่งนะครับ กริ่งดังดีครับ แถวที่3องค์ที่3นะครับ ต่อไปแถวที่3องค์ที่4นะครับสมเด็จกริ่งเช่นเดียวกันนะครับ องค์นี้สีแดงนะครับ เก่าๆเลยนะครับ หลังจะ นูนๆนะครับเพราะว่าเป็นสมเด็จมีกริ่งนะครับ แถวที่3องค์ที่4นะครับ แถวที่3องค์ที่5นะครับก็แม่เหล็กดูดติดเช่นเดียวกันนะครับ แม่เหล็กดูดนะครับ เป็นสมเด็จมีกริ่งสีแดงนะครับสีแดง จะทะลุซุ้มนะครับ สมเด็จกริ่งนะครับ กริ่งดังดีครับดังดีมากเลย ต่อไปแถวที่4องค์ที่1นะครับ องค์นี้ก็แม่เหล็กดูดติดนะครับแม่เหล็กดูดติดนะครับเป็นสมเด็จ เนื้อเหล็กไหลนะครับ ปิดทองนะครับเนื้อเหล็กไหลปิดทองนะครับ ด้านหลังก็ประดับพลอยนะครับด้านหลังประดับพลอยนะครับ สนใจก็ปิดเข้ามาได้นะครับแถวที่4องค์ที่1นะครับ สมเด็จเนื้อเหล็กไหลประดับพลอยนะครับ แถวที่4องค์ที่1ต่อไปแถวที่4องค์ที่2นะครับ เช่นเดียวกันนะครับสมเด็จ แม่เหล็กดูดติดนะครับโอ้องค์นี้ไม่นะครับอันนี้เป็น สมเด็จเนื้อแก้วนะครับปิดทองนะครับสมเด็จเนื้อแก้วปิดทองนะครับ เนื้อแก้วปิดทองนะครับองค์นี้นะครับ หลังนะครับประดับพลอยนะครับ เหรียญรัชกาลที่5นะครับเหรียญรัชกาลที่5นะครับ องค์นี้เหรียญรัชกาลที่5นะครับสมเด็จ สีเขียวปิดทองนะครับ หลังเป็น เหรียญสมเด็จร.5นะครับ ประดับพลอยเช่นเดียวกันนะครับแถวที่4องค์ที่2ต่อไปแถวที่4องค์ที่3นะครับ เป็นสมเด็จ เหล็กไหลแหวกม่านนะครับ ปิดทองนะครับปิดทองสมเด็จเหล็กไหล แหวกม่านปิดทองนะครับแม่เหล็กดูดติดนะครับองค์นี้นะครับ แถวที่4องค์ที่3นะครับ ด้านหลังก็ประดับพลอยนะครับ ประดับพลอยนะครับ แถวที่4องค์ที่3นะครับสมเด็จเหล็กไหลแหวกม่าน หลังประดับพลอยนะครับ แม่เหล็กดูดติดนะครับ ต่อไปแถวที่4องค์ที่4นะครับเช่นเดียวกันนะครับ เป็นสมเด็จ เหล็กไหลนะครับแหวกม่านปิดทองนะครับแม่เหล็กดูดติดนะครับ แถวที่4องค์ที่4นะครับ ด้านหลังก็ประดับพลอยเช่นเดียวกันนะครับหลังประดับพลอยเช่นเดียวกันนะครับทุกองค์200 บาทนะครับ200 บาททุกองค์นะครับจัดส่งฟรีครับจัดส่งฟรีนะครับ แถวที่4องค์ที่4นะครับ ต่อไปแถวที่4องค์ที่5นะครับ แถวที่4องค์ที่5นะครับเป็นสมเด็จลงรักปิดทองอย่างสวยเลยนะครับ แถวที่4องค์ที่5นะครับสมเด็จลงรักปิดทองสวยงามเลยนะครับ ด้านหลังนะครับเป็นพระธาตุพนมนะครับหลังเป็นพระธาตุพนมนะครับ สวยงามมากนะครับแถวที่4องค์ที่5นะครับ แถวที่4องค์ที่5นะครับหลังพระธาตุพนมนะครับ หน้าลงรักปิดทองนะครับ ด้านหน้าลงรักปิดทองนะครับ ต่อไปแถวที่5องค์ที่1นะครับเป็นสมเด็จเหล็กไหลนะครับ องค์นี้สมเด็จเหล็กไหลนะครับ แม่เหล็กดูดติดนะครับ แถวที่5องค์ที่1นะครับสมเด็จเหล็กไหลนะครับสวยงามนะครับองค์นี้นะครับ แหวกม่านนะครับแหวกม่านนะครับ หลังเรียบนะครับองค์นี้หลังเรียบนะครับสนใจชอบนะครับสมเด็จแหวกม่านนะครับ แถวที่5องค์ที่1นะครับ แถวที่5องค์ที่2เป็นสมเด็จแหวกม่านเหมือนกันนะครับเหล็กไหลเช่นเดียวกันนะครับ โทนสีก็ต่างกับองค์เมื่อสักครู่นะครับ ต่างกับองค์ที่1นะครับแถวที่5องค์ที่1อันนี้แถวที่5องค์ที่2นะครับ แถวที่5องค์ที่2นะครับแม่เหล็กดูดติดนะครับ แถวที่5องค์ที่2นะครับ ต่อไปแถวที่5องค์ที่3นะครับ ก็เป็นสมเด็จแหวกม่านนะแม่เหล็กดูดติดเช่นเดียวกันนะครับ แถวที่5องค์ที่3นะครับ พื้นเรียบนะครับหลังเรียบนะครับ แม่เหล็กดูดติดนะครับแถวที่5องค์ที่3สนใจก็ปิดเข้ามาได้นะครับแถวที่5องค์ที่3นะครับสมเด็จแหวกม่านเหล็กไหลนะครับ ต่อไปแถวที่5องค์ที่4นะครับ เป็น สมเด็จพลายคู่นะครับ เปียกทองนะครับสมเด็จพลายคู่เปียกทองนะครับแถวที่5องค์ที่4นะครับ ด้านหลังนะครับหลังคุดนะครับ คุด สวยงามเลยนะครับคุดนี้นะครับ แถวที่5องค์ที่4นะครับ สมเด็จ พายคู่นะครับ เปียกทองนะครับสมเด็จพายคู่เปียกทองนะครับ สนใจก็ปิดเข้ามาได้นะครับแถวที่5องค์ที่4นะครับต่อไปแถวที่5องค์ที่5นะครับ เป็นสมเด็จ ลงรักปิดทองนะครับสมเด็จลงรักปิดทองนะครับ ด้านหลังเป็น ตาสัญลักษณ์รัชกาลที่4นะครับด้านหลังสัญลักษณ์รัชกาลที่4นะครับลงรักปิดทองนะครับ สนใจก็ปิดเข้ามาได้นะครับแถวที่5องค์ที่5นะครับแถวที่5องค์ที่5นะครับ ต่อไปพบกับแถวที่6องค์ที่1นะครับแถวที่6องค์ที่1เป็นสมเด็จเนื้อหอมนะครับสมเด็จเนื้อหอมนะครับ2408นะครับ เป็นสมเด็จเนื้อหอมนะครับ แถวที่6องค์ที่1นะครับด้านหลังก็จะเป็นรอย นิ้วกดนะครับแล้วก็จะมี เม็ดนะครับเม็ด สวยงามนะครับแถวที่6องค์ที่1นะครับ ต่อไปแถวที่6องค์ที่2นะครับ โชคลาภการเงินการงานนะครับโชคลาภการงาน2404นะครับ2408นะครับ พระสมเด็จเนื้อหอมนะครับ ด้านหลังมีเม็ดพระธาตุนะครับเม็ดพระธาตุ แถวที่ 6 องค์ที่2นะครับองค์นี้นะครับ ต่อไปแถวที่6องค์ที่3นะครับ2408เช่นเดียวกันนะครับ สมเด็จนะครับ เนื้อหอมนะครับสวยๆนะครับ แถวที่6องค์ที่3นะครับ ด้านหลังนะครับก็มีเม็ด อัญมณีนะครับองค์นี้นะครับ สีน้ำเงินนะครับ แถวที่6องค์ที่3นะครับต่อไปแถวที่6องค์ที่4นะครับ เช่นเดียวกันนะครับ สมเด็จเนื้อหอมนะครับ2408นะครับ ด้านหลังนะครับ มีอัญมณีประดับนะครับ องค์นี้6เม็ดด้วยกันนะครับสวยงามนะครับ แถวที่6องค์ที่4นะครับ ต่อไปแถวที่6องค์ที่5นะครับ2408เช่นเดียวกันนะครับ องค์นี้ เนื้อไม่หอมนะครับองค์นี้เนื้อไม่หอมนะครับ ยอดขุนพลนะครับ2408ยอดขุนพลนะครับสวยงามนะครับเก่าๆเลยนะครับ แถวที่6องค์ที่5นะครับสนใจก็ ทักปิดขึ้นมาได้นะครับต้องการสะสมพระสวยๆพระดีๆมีคุณค่านะครับ แถวที่6องค์ที่5นะครับ ต่อไปแถวที่7นะองค์ที่1นี่เป็น สมเด็จ เรืองแสงนะครับเรืองแสงในที่มืดนะครับ นะครับ เป็นรูป สมเด็จพระจารย์โตนะครับนั่งสมาธินะครับแถวที่7องค์ที่1นะครับเป็นสมเด็จเรืองแสงนะครับข้างหลังมีหมุดนะครับข้างหลังมีหมุด ข้างหลังมีหมุดนะครับแถวที่7องค์ที่1นะครับ ต่อไปแถวที่7องค์ที่2นะครับ สมเด็จเรืองแสงเช่นเดียวกันนะครับ เป็นสมเด็จนะฮะ นั่งบน ฐานสิงห์นะครับ เรืองแสงนะครับเรืองแสงในที่มืดนะครับ เรืองแสงในที่มืดนะครับด้านหน้าด้านหลังมีหมุดนะครับมีหมุดนะฮะมีหมุดเช่นเดียวกันนะครับ แถวที่7องค์ที่2นะครับ ต่อไปแถวที่7องค์ที่3นะครับ แถวที่7องค์ที่3นะครับ นะครับเขียนว่าครัวโตนะครับเรืองแสงนะครับ เป็นสมเด็จเรืองแสงอีกองค์นะครับ แปลกๆสวยงามนะครับ เนื้อออกสีแดงนะครับองค์นี้นะครับ นะครับสมเด็จเรืองแสงนะครับแถวที่7องค์ที่3นะครับ ต่อไปแถวที่7องค์ที่4เป็นสมเด็จหน้าหมอนนะครับสมเด็จหน้าหมอนนะครับ สมเด็จหน้าหมอนนะครับ เก่าๆ สวยๆเลยนะครับสมเด็จหน้าหมอนนะครับ นะครับแถวที่7องค์ที่4นะครับ ต่อไปแถวที่7องค์ที่5นะครับเป็นสมเด็จหน้าหมอนอีกองค์นะครับ นะครับ เก่าๆเลยนะครับแถวที่7องค์ที่5นะครับ สนใจนะครับ ปิดเข้ามาได้นะครับแถวที่7องค์ที่5นะครับ สมเด็จหน้าหมอนนะครับสมเด็จหน้าหมอนนะครับ ต่อไปแถวที่8องค์ที่1นะครับเป็นสมเด็จ แม่เหล็กดูดนะครับ สมเด็จองค์นี้แม่เหล็กดูดติดนะครับเป็น สมเด็จสองหน้านะครับสมเด็จสองหน้านะครับท่านที่ชื่นชอบนะครับ วัตถุมงคลที่สวยงามนะครับ แปลกหูแปลกตานะครับสมเด็จสองหน้านะครับ สวยงามนะครับแถวที่8องค์ที่1นะครับ แถวที่8องค์ที่1นะครับ แถวที่8องค์ที่1นะครับ ช่องพระลุงจ่าราคาเบาๆครับ200 บาททุกองค์นะครับ200 บาททุกองค์แถวที่8องค์ที่1แถวที่8องค์ที่2นะครับ องค์นี้ก็แม่เหล็กดูดนะครับ นะครับเป็นสมเด็จมเหสวนนะครับองค์นี้สมเด็จมเหสวนนะครับ แถวที่8องค์ที่2นะครับสมเด็จมเหสวนนะครับ นะครับสวยงามนะครับ สมเด็จมเหสวนนะครับเกศทะลุซุ้มนะครับ ด้านนี้นะครับด้านนี้ เช่นเดียวกันนะครับสนใจก็ปิดเข้ามาได้นะครับแถวที่8องค์ที่2แถวที่8องค์ที่3นี่เป็น นางพญานะครับ นางพญานะครับ กุนครไทยนะครับองค์นี้กุนครไทยสนใจนะครับมี แทรกเข้ามานะครับสีเขียวนะครับ สองหน้านะครับ แปลกๆนะครับสวยงามนะครับเก่าๆเลยนะครับสำหรับ สมเด็จนางพญากรุ นครไทยนะครับ ด้านนี้เกตตรงนะครับอีกด้านหนึ่งนี่เกตออกจะเฉียงๆนิดหนึ่งนะครับ อ๋อด้านหน้านี่ เป็นกุนครไทยนะครับนางพญานครไทยนะครับ ต่อไปแถวที่8องค์ที่4นะครับเป็นสมเด็จเป็นนางพญาอีกองค์นะครับองค์นี้แม่เหล็กดูดติดนะครับ ด้านหน้านะครับ นางพญานะครับกุนครไทยนะครับ สองหน้าเช่นเดียวกันนะครับสองหน้าเช่นเดียวกันนะครับด้านหลังเป็นชินราชนะครับด้านหลังเป็นพุทธชินราชนะครับ สนใจนะครับเก่าๆนะครับปิดเข้ามาได้นะครับแถวที่8องค์ที่4นะครับ เป็นนางพญานะครับด้านหน้านางพญาด้านหลังเป็น พุทธชินราชนะครับแถวที่8องค์ที่5นะครับอีกองค์นะครับ เป็นซุ้มกอนะครับเก่าๆนะครับ เป็นซุ้มกอเก่าๆนะครับสนใจก็ทักปิดเข้ามาได้นะครับ ซุ้มกอเก่าๆเลยนะครับ ต่อไปแถวที่9องค์แถวที่9องค์ที่1นะครับ เป็นสมเด็จถักเชือกนะครับ ลงรักปิดทองนะครับเก่าๆเลยนะครับ ด้านหลังนะครับแถวที่9องค์ที่1นะครับ ต่อไปแถวที่9องค์ที่2นะครับ องค์นี้ก็จะเป็นเกชโยนะครับ9ชั้นนะครับเกชโย9ชั้นนะครับ เก่าๆเลยนะครับ แถวที่9องค์ที่2นะครับ หลังเรียบนะครับองค์นี้หลังจะเรียบนะครับ แถวที่9องค์ที่2นะครับ แถวที่9องค์ที่3นะครับ นะครับ เช่นเดียวกันนะครับองค์ ค่อนข้างใหญ่นิดนึงนะครับ แถวที่9องค์ที่3นะครับ สมเด็จถักเชือกนะครับเก่าๆเลยนะครับด้านหลังก็จะมีก้างปลานะครับมีก้างปลา องค์นี้มีก้างปลานะครับแถวที่9องค์ที่3นะครับ แถวที่ 9 องค์ที่ 4 นะครับ เป็นสมเด็จ สวยๆอีกองค์นะครับ เก่าๆนะครับสนใจนะครับ องค์นี้ก็ถักเชือกมาอย่างสวยงามนะครับ แถวที่ 9 องค์ที่ 4 นะครับ หลังเรียบนะครับองค์นี้หลังเรียบเช่นเดียวกันนะครับแถวที่ 9 องค์ที่ 4 ต่อไปแถวที่ 9 องค์ที่ 5 องค์สุดท้ายนะครับสำหรับ EP นี้แล้วนะครับ เป็นสมเด็จ นะครับลงรักปิดทองเช่นเดียวกันนะครับ ทั้งแถวนะครับแถวที่ 9 เนี่ยนะครับ ลงรักปิดทองอย่างสวยงามนะครับ แถวที่ 9 องค์ที่ 5 นะครับ องค์นี้หลังมีครุฑนะครับหลังเป็นครุฑนะครับหลังครุฑนะครับ สนใจก็ปิดเข้ามาได้นะครับสำหรับ สมเด็จนะครับ ถักเชือกเก่าๆนะครับลงรักปิดทองอย่างสวยนะครับแถวที่ 9 องค์ที่ 5 นะครับด้านหลังเป็นครุฑนะครับมีครุฑสอง ตนด้วยกันนะครับ สนใจก็ปิดเข้ามาได้นะครับช่องทางการติดต่อนะครับ เบอร์โทรเบอร์ไลน์เบอร์เดียวกันนะครับ ช่องทางติดต่อนะครับเบอร์โทรเบอร์ไลน์นะครับ 0897043388 นะครับ สำหรับ EP ที่ 23 ก็ จบลงแค่นี้ครับ45 องค์ด้วยกันนะครับสนใจก็โทรมาปิดโทรมา เช่าบูชากันได้นะครับเราจะพบกันครั้งต่อไปนะครับเช้าวันเสาร์นะครับ EP ที่ 24 เช้าวันเสาร์นะครับสำหรับ EP 23 เช้าวันพุธนี้ ก็ต้อง กล่าวคำว่าขอขอบคุณและ สวัสดีครับสำหรับ แฟนๆ FC ทุกท่านนะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ